สวัสดีครับผมอยู่กับช่องวิถีคนพลัดถิ่น Channel พี่น้องมาหาปลาอีกคือเก่าพี่น้องโอ้ปลาโดดพี่น้อง มาหาปลากับเซียนหำเซียนโสมันนี้มาหลายคนอยู่สี่ห้าคน มาติดตามเบิ่งติดตามส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามกด subscribe เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ย
บอสดึงมาของของจันนะของต่อ
พดพดพด ของต่อของต่อ
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นน่ะ
นั่น ต่ออยู่หันน่ะของพดได้พดได้
ต่อนั่นน่ะ
อืมเออเออกี่ตมขึ้นลงแท้นี่
บอกก่อนบอกก่อนเร็ว
ลุลุละอยู่นี่
โอ้ย
ขยามันขยามันขยามันเอาไว้หันละ
ลงอยู่พี่น้องเอาลงเลย
เอาดูไอ้ค่อยค่อยดันเข้ามาค่อยสุดเข้ามา
เพราะมันอยู่ในรอบอะไรแห้งเลย
ค่อยสุดเข้ามา
มุดเลยบัดนี้ จิกเจ้าช่องเด็ดยา เหยียบขวดโดลมมาอยู่
เอาลงบ่เฮ้ยลงหรือบ่
ลงเลย
ลงแล้วเนาะ
ตายบ่โอ้ย
อันนี้เลย
ยังไงนี่
เอาเป็นเลยก่อนดิ
พี่น้องเอ้ยบาทนี่ใช้กระชังบาทนี่พี่น้อง
พูดพูด
อ่า
แป๊บพี่
โอ้เอาจังไรวะเนี่ยปลาเต็มแหเลย
เต็มมาญาเลยนี่
นี่แต่ปลาเลยเนี่ย
นี่เซียนเซียนโซ
เดี๋ยวกำลังจับปลาอยู่นี่พี่น้อง
อันนี้ก็เซียนทำเมืองอุบล
เสียนหำโดยเฉพาะได้นั่นใด
เซียนทำเมืองอุบล
เออ
วันนี้มาได้ขายกาแฟ
มึงนั่นจับปลามือเดียวยังอยู่นี่ไม่ต้องจับหลายอีกนั่น
เออ
นี่
รถพักเรารถไม่ออกทั้งนี้นะ
เออเออเอาไม่เอาเลยเจ้า
เบิ่งด้วยตีนเลยดิ
บ่ต้องท่วงเอาที่ละโตที่ละโตไปก่อนบ่ต้องท่วง
เหยียบจะบ่ลง
ตายตาย
อ่า
เอาเอาอันนั้นก็ปล่อยไปอีกแล้วพี่น้องโอ้ยสองคนเพิ่นเห็ดป่าไปนี่ คักเลย
เต็มแหเลยนี่
ได้หอยไว้ในรักหัวเจ้า อืม เซียนโซกับเซียนแขกปล่อยป่าพี่น้อง เอาเพิ่นจับไหม
เอามาใส่เด้อเอามาใส่เด้อ
เอาไปใส่เลยพุ่น
อ่ะ
อยู่เดี๋ยวได้เอาบ่ได้
เต็มเบิดแห่
เป็นประเทศบ่
ย่านแต่มันทะลุออกทางนี้แหละขางนี่
ฮะ เออเออมึงเชื่อกันอยู่เนาะ
จิกจิกน้ำเลยเด้อขางเลยเด้อ
อืม
ต้องคิดต้องจัก
ขางเลยเด้อจิกน้ำเลย
อ๋อพี่น้องไปแล้วไปแล้วป่า
มึงต้องจิกเนาะ
มา
ไปได้
จิก
โอ้ยยุบยุบอยู่แห่แห่ชิระเบิดเลยเนี่ย
เอา คือบอกขึ้นมาจากเคือ มุดช่องเคือ
เออเออ
นี่นี่นี่ไอตีนนี่ก็มี
มันหลายเกิน
ว่าจะมายันกันได้เหรอหมอนี่
เฮ็ดยังบ่ถึง
เห็นอยู่บ่
จะเอาตัวไหนก็โอ้ยแม่นเบิดทางไหนกัน
ไปนะครับ
โอ้เซียนหำปอตัวใหญ่อีหลีเนาะโอ้เจ้า พี่น้องเอ้ย คักคักคัก พูด
ปาตัว
อย่าปล่อยไปอีกได้เจ้า
เอามา
อ๋อใส่มาเอามาใส่เลย
เอามาเองมาใส่เองเลย
มันหลายเลยนี่ โอ้จับเดี๋ยวได้นี่
แม่จะทำ
เอาดิดิ
พูดเลยเนี่ย
พี่น้องพี่น้องมาจับปลาสวยเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งพี่น้องโทษนี่
โอ้ย
มามามา
ปลาโดดโดดอันต่ำหัว้เสียนหำ
เอ ยเอาไหมพี่นี่จับคอก่อนนี่ มานี่มานี่
มา
ทุ่งกันไปใส่ โอ้ยไป
เปิดน้ำ
เมียอยู่ห้องกดติดตามอยู่บ่เนาะ
โอ้ยบอกกันนี่
โอ้ ปล่อยไปสองตัวเลย
เดี๋ยวย่อมึงเลยเว้ย
พี่เจ้าบ่รับกระสอบมาบ่
จับปลาปดก่อน
บ่
ตัวมันใส่ง่าย
อันนี้นะใส่เนี่ยมันยังบ่ตายใส่กระสอบมันตาย
มีอยู่ตัวสำรอง
เจาะเป็นหูหน่อยๆ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแต่ สองคนพนิมุด โอ้ยโอ
เอาไปใส่ไปใส่ปลาขามืออยู่ไหนปลาขามือเอาไปใส่
เอาอีก้แล้วเดี๋ยวมันเต็มอยู่นี่นี่ มันแล่นมาตำกูอยู่นี่
โอ้ยหัวหน้า
จับหัวไป
ผู้ใดก็อยากจับป่าบ้าน
อุ้ยผู้อยากซื้อกระซังเลยเนาะ
อืม
โอ้ใหญ่เลยนี่
เออ
เอาจังไหนเนี่ยอยู่จังไหนวะ อยู่จังไหนวะเนี่ยวะ
อืม
เขาจะยันเขายันแต่มันบูมตัวนี้นะเนี่ย
นายพัน ไอ
บอพอพอ
เซียนเพิ่นมุดน้ำอีกนะทางพี่บ่มุดทางพี่ เออ อ่า
เอ้ยมึงมาตำกูยังไงนี่ที่เอาปลาอยู่นี่
อ่า เอาเอาหมุนด่า
เหยียบไว้อยู่นี่ พี่พี่มึง
เอาตีโห
เหยียบโอ้บักอันนี้แน่มันสิเตะปากคนนะมันหมุดไปนี่
โอ้
เจ้าซะมันบ่จมเลย
มา
เอาเอาเอา
เอาเอา
หมดแหหมดบ่จมบ่
เอา
มุดน้ำมุดจมวะ
เอาหนังบ่จม มันมานแน่จะเลย
ไปตดออกซะก่อนลมมันลาย <laughs> ลมมันลาย
บ่ได้บ่จม
ลมมันลาย ไปมุดใกล้กันร้ายได้กระตำกันนะ
เออระวังเด้อเตะกันเด้อ
อืม นี่เอาแบบเซียนทำนี่ว่าต้องมุด เราเห็ดนั่น
โอ้ยตีนมึงสิเตะหน้ากูจะเทะแล้วมันเนี่ย
ฮะ <laughs> เซียนจะ
ไก่กันโพ
ที่ยันกันไปดู
เอา
เอามาใส่เลย
โอ้ไปใส่เลย
นี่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 
ในก็พอได้ครับ
ได้อยู่ครับ
ฮะ ครับ
มามาตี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 
เออ
ตีตีตี
อือ โอ้ย
โอ้ใหญ่เลยพี่น้องนะโอ้
เอ้ยเซียนเขียว
โอ้หมุนในตีนมันบุบอยู่นอกแฮเลยเนี่ย
อืม ตายเลยเนาะ ไม่ได้นะอย่าตัวได้เข้าก่อน
ฮะ ครับมันลอยมาติดเอง ครับ
พวงตะโซ่พุ่นหนุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ พี่
เดี๋ยวข้าปลา ข้าปลา
มึงอย่าหมุดนะแขกมึงตีนมึงสิยันหน้ากูนะ
โอ้จังไหม
โอ้ยปล่อยมันลง
เอาเอา
เดี๋ยว
ปล่อยมันลงเด้อ
มาพี่น้องคอยก็จะไปเอาปลาของเขาก่อน
เอาไหม
ไปเลยแต่ผู้มุดก็มุดอยู่ เป็นไง
ปลาตัวนี้เนาะไอ้ช่องโต้นน่ะ
ปลาหน่อยปลาหน่อย
ปล่อยมันได้ลูกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเด้อเอาของเขาหนึ่ง
เอาของนี่เลยเนาะ
เออ
แขกเอาว่าแขก มา
ดูมั้ย
ลูกมัน ยกมือด้วยผ่านเจ้า อ๋อ ยกมาขึ้นเลยพี่น้อง
แม่ลูกมัน
ลูกมัน
ลูกปลา
ลูกปลา
ลูกมันเหรอ
เรายกมาขึ้นแล้ว
อะ
บาทที่สี่เลยเนาะก่อนบาทที่สี่ ยกมาขึ้นเลยบาทนี้
บ้านอยู่แคมป์บ้านนี่เอาไปเลยเต็ม
เออไปขอแค่
เอาแคมลองรู้จักบาท
เออ
ฮะไหน
ยังอยู่นะป่านน่ะ
โอ้
ยังก่อน
เพิ่นหมุนเอาหมุนเอาเลย
โอ้เบิ่งอยู่บนเปลือกอยู่
โอ้ตัวจักโล
ว้าไอ้เจ้าเนี่ย
โอ้ยบนหนักบังเลยว่าลืม
หันมาพี่ ยกมานะหันมาพี่ไอ้เซียนโชยกบังดูยกขึ้นบ่
บ่ขึ้นแล้ว บ่ขึ้นแล้ว
กวาดกวาดเอาเฮกวาด
บ่ขึ้นแล้วบ่ขึ้นแล้ว
เอาเฮกวาดบาทที่สี่นี่ยกมาขึ้นแล้วพี่น้องว้าจังขนาดบาทนี้นักขนาดปลา
แฮะแฮะ
ใช่ฉันละเหยียบแลนไป
นี่ป้าคักคัก
เอ้ยนี่นู่นมาตุ๊ดตุ๊ด
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
เหยียบไหมบ่
เพิ่นสิกวาดมองไว้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอีก
บ่ปลาลิ
ยกมาขึ้นแล้วพี่น้องกระสร้างปลาเฮา มันมันสิล่นกระสร้างแล้ว
นี่ยังบ่ทันได้ครึ่งอยู่เด้อนี่
ถ้าก็กวาดอันเอาเฮลากบาทที่สี่หนึ่งได้นี่ โอ้
เอาอยู่นี่ก็พอแห้ง
เอามองเดียวอีกละ
มาน หลายดีพี่น้อง
ของเดียวก็จบแล้วนี่
มองเดียวนะ
มื้อนี้มา
ระดับเที่ยงพุ่นเลย
มื้อนี้มากันหลายคนอยู่มื้อนี้เออ
เออ
มากันสี่ห้าคนมื้อนี้
เทียนใหญ่เพิ่นก็จับบ่ได้ถึงจะป้าตาบอด
<laughs> มื้อนั้นมาแต่เซียนทำกับเซียนโซ
มึงอย่าว่าลายแฮกกูหัวมึงเด้
คันหมุดน้ำก็ก้นขี้ก็ผู้เพิ่นว่าโอ
จม้เราอะ
ย
เฮ้ยนี่นี่นี่โอ้หลุดไปแล้ว
ซึ่งว่าสิบ่หมานแท้ว่ะ
ไปเอาถึงด้วย
คือออกไปเลยเอาเห็นไหม
ได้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 
เดี๋ยวสามพอดีก่อน
สั่งดีๆก่อน
เออสามดีก่อน
เอาลากเลยก็ได้เอา
หลักเลยละแต่ว่าสามสามคนเออหลักเดี๋ยวไปเพื่อเขาไปกัน
ลากเขาใช้ราคานี้
เห็นน่ะเพื่อวิ่งดึงวิ่ง
โอ้ยซ็อกเกอร์พูดดิ
ดึงสาววิ่งเออสาววิ่ง
ไปเอาเพชรได้กินแขก
เออ
เลยเลยขับเลยพี่
พี่ตก
ไป
มันเพชรเลย
ปาที่หาพี่น้อง
แม่นอยู่
เอาจากยกเอายกยกหันมาพี่นานะ
โอ้ตัวพี่น้องพู
ยกมาขึ้น
ก็จะเป็นจักโลนี่ฮะ
ไป
โอ้ย
ทะลุแล้วสามสิบโลนั่น
โอ้โห
ยกมาขึ้นแล้ว มีแต่ใส่
ใช่โลนะใช่ใหญ่แล้ว
ใหญ่ๆมาให้เพิ่นจับปลาโซ่บังดูบัด
ทันทีมันพ่อให้บักจาดทันได้จะถือธงป่านะ
ไอ้มึงก็ได้
มันสูงโพด
ให้ให้ให้กูจับ
อะ แต่แต่มาจับนะฮะก็ได้ช่องโต้เลยนะคันจับได้ตัวนี้ก็ช่องเลย
ให้ให้กูจับแน่สิ
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
ไปเลยไปเลย
เลยมานี่
อ่ะ
พี่พี่พี่เอาไหม
ป้าแม่มันอันนี้
แม่
เฮ้ย
นั่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวตีนไฟ
ในมือนี่แม่มันสองแม่เอามาให้กูเลยเถอะ
ว่าจะเอาตัวนี้นะ
อ๋อเฮ้ยอาจารย์
โอ้ยดีนะยังมือเหนียวเหรอวะ
ว้า
มือนี่เอาละ
ป้าตาบอดมันบ่จักทางไปพี่น้องเลย
จับปลามือเดียวนะอย่าจับปลาสองมือนะ จับปลาสองมือมันบ่ดี
มัน มันมันสิตีหนากันเมื่อกี้นี่ยังมันจะปักหนากันนั่นแหละ
โอ้ยพี่น้องโอ้บักไงเลย
เออ
ตีนะ
เดี๋ยว
เอา
มันมันสูงโพดแขกกันนั่น
เอามากูเลยเฮ้ย
เอาอีกเลยโหน
ไปเชียนไปเลย
เซียนมันก็ได้จ้ะ
โอ้ตัวจะพังมันมีแต่แม่ใหญ่
อ๋อตู้ สวยเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
บาทเดียวเด้อนี่พี่น้อง
ครับ
ใช่เลย
เอ๊ะ
เอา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 
โอ้ย
ไป
อยากโซ่นะมัน
กันโชกันโชกัน
เอาโซ่พี่
เออ
โอ้
พี่พี่
จับปลามือเดียวได้ดิเขาว่าเออ
ย
เอาปลามือเดียว
จะจับปลาสองมือ
ป้าตาบอดพี่น้องเอ้ยอย่าสุว่าสั่นว่าซี่เด้อ
นี่ เออ
ปลาซาบอลเหรอ
พี่บ้าได้ครบ
อ่า ปลากะขักหนังเอามงเดียวอยู่บ้าเอาไปยังหลายโตอยู่
อ๋อเฮ็ดแล้วบ่
เอาใช่เอา
พี่บ้าได้ครบพี่น้องเอ้ยอย่าว่าสั่นว่าซี่เด้อ
ถ้าพี่ก็ได้โอ้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาจับปลาน้ำกันเด้อพี่น้อง
อย่ามึง
จับปลาน้ำกันเด้อ
เอาละ
พี่น้องเลย
อย่าเพิ่งไปยังวะ แขก ป้านั่งเอาอยู่หมองเดียวนี่
เอาเดียว
มาเสืออีก
มา
เฮ้ย
พี่ไอ้จ้า
ต้องหน้าขึ้นมา
ไอ้จ้าหันมาพี่เจ้าน่ะโชว์เบิ่งให้ลูกเจ้าเบิ่งแน่
โอ้
เออเห็น
เอาเสาโลก
มาเด้อมาเด้อจับปลาเด้อพูนทุ่ง
นี่ท่านอีกเลย
จมน้ำละทุ่งมัน
ใช่เลยใช่เลย
พูน เฮ็ดจังไดล่ะ
ทีนี้มันปักมือ
ปักบัก
เดี๋ยวเหยียบด้วย
ปัก เบิ้งกูจับปลาสองมือสองตัว
โอ้ตัวใหญ่ก็ก็ก็
นี่มีแต่ลูกมันจับสองมือสองตัวเลยนี่
ไป
นี่ครับ มามาพี่น้อง
โอ้ยสิหล่นตาม
เจอบักเลย
พูนทางพุ่นกับมาทางพุ่นเอามาใส่
นี่ เจ็บมือแน่โอ้จะเหยียบ
ดึงมาดึงมาดึงมา
เต็มถุงแล้วพี่น้องเต็มถุง
ถือบ่ได้แล้วถือขี้มันถือเจ็บอีกแล้ว
จับปลาไปจับทางอันพี่
ผ่านทางพุ่นการยกขึ้นมา
ทำได้ก็เจ็บคือเขาก็ขี้มันปักก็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 
เออผู้จักว่าน้ำก็ยังไปปักมันปักอยู่แล้วแต่มึง
คือเก่าพี่น้องโอ้ยจับปลาคือเก่า บัวไร
ตายแล้วกัน
มันสิตายแล้ว
ปลาบ่ได้เดียว
มัน
ถ้ามึงก้มมาแล้วมึงเจอแท้บาทนี่ค่ะ เออกูจะเอามึงเลยเลยทั้งนี้เลยบาทนี่เออ
มันอะไรเนาะมันเต็งกันมันตาย เราเป็นมัน
แม่จับปลาหัวใหญ่แล้วบ้านนี้ คักแล้วบ้านนี้จับอยู่แล้ว
ยา
ไปไหนบ้าน
ปล่อยว่าจะหยันมาทางนี้ได้
เอาเอา
จับบ่อยู่พี่น้องไอ้ปลาคอใหญ่ตัวนี้มันดิ้นแห้ง
คือมันโตตัวใหญ่มัน
เออ
ขึ้น
เออไป
ไปนั่นนะ
ไปไปไปกลางเลยพี่ต่อเลยนี่เด้อดึงข้ามต่อเลย
บาทที่ห้า
เออ
สิเต็มถุงแล้ว
มันลายอยู่
เอามาก่อนมาก่อน
มาก่อน
เอออยู่แล้ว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 
มาพี่น้อง
เขาเลยเขาเลยบ้านนี่เขาเขาเขามุมน่ะ
เพิ่นกวาดบาท
เอาแห่ลง
ต่อต่อต่อ
โอ้ยของเลย
เอาบาทที่
ซ่าเนี่ย
ที่ห้า
เออเขาเลยเออคันน่ะเออเอาลงต่ำที่เหรอ
กวาดบาทที่ห้า
เอาลงพื้นที่เหรอเนี่ยยกขึ้นมา
มาเบิ่งพี่น้องกวาดบาทที่ห้า
มาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยตัวใหญ่บ่นี่ถุงปลา
แหน่มัน
เห็นบ่จม
แม่บ่จม
จมเป็นอย่าง
โอ้ว่ะ
ผูกไว้นี่นี่ได้อยู่ดิ
มันเป็นยังไง
เสือก
ว่านี่เลยจะไม่เห็นเลย
อืมเอาแล้วเอาผมยกเลยอ๋อตัวใหญ่ดีนั่นดอกเอ้ยไปเบิ่ง
คือเก่าพี่น้อง
ในบ้านแขกกัน
อืม
จับประเด็นคือเก่าพี่น้อง
บ่ผู้คนขี่บ่ผู้พี่น้องเอ้ย
นุ่นน้ำบ่จมมื้อนี่
บอกให้ไปต้นออกซะก่อน
นั่น
ห่วย
คือป้ายังอบาดนี่
ปลาแก้
โอ้ยสิบ่หมานเด้อกู
ปลาขวดคือว่าขึ้นโถกคุณฮะ ทิมมาอยู่
จม
ตัวใหญ่เด้อ
คือมาทิมขึ้นโคก
ปีนเฮโอเลยตัวนั้นกูไหลจับ ปีนเอาเลย
อ่านเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
หาโล
โอ้ฮัลโหลผม
ก็ก็
บ่หมานเลย
เป็นได้เซียน
เฮ้ย
เอาจับมือกันบัด
โอ้
ปลาได้ตีนนี่นะเอาไป
สองตู้เลยบ่
โอ้ปลาไม่มีได้พี่น้อง
โอ้ย
โอ้ไม่มีว่ะโอ้ยผู้พี่น้องคือเก่า
ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่นี่ตัวดิ
ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง
บ่ผิดหวังมื้อนี้พี่น้อง
มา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 เอาก่อนแล้วก็รถสำหรับบ่ได้
ตัวใหญ่จะกันมันก่อน
ห้าบาทนี่โอ้ยที่เต็มถุงนะพี่น้องถุงมันน้อยยกมาขึ้นเลยไปแล้ว
เต็งกันมันตายเนาะ
สี่สิบโลไปแล้ว
ต้องหาทงแหงเอง
ถุงมันหน่อยครับอ๋อเฮ็ดอีกแล้ว
เอาใส่ถุงใหม่เอาใส่ถุงใหม่
เดี๋ยวเปลี่ยนถุงใหม่
เต็งกัน เอาถุงมาใส่
แต่ว่าบ่มีเต็มไปเลยอยู่เลย
มามาพี่น้องมาเบิ่งดูมีแต่ลูกมันนี่
โอ้ลูกว่ะนะ
ลูกมันนี่นี่
โอ้ยลูก
เอามาจับซอยในพี่น้องเอ้ยจับปลาสองมือเลยมันบ่หมานเลยนี่
นะ
มันบ่หมานยังวะ มีแต่ลูกมันยังวะ
ลูกมันคือจะหวานเลย
อืมกัดลำกูคันคัน
บุกตัวลูกมันเอาตัวลูก
เด็ดโอ้สองตก
โอ้แฮบ่ทันเพิงแฮบ่ทันเพิงแฮบ่ทันจุ่มว่าหั่นเนาะมันก็เลย
อะไร อยู่นี่นะมัน
ของเนี่ยได้บาทนี่เฮา
มึงปล่อยไปสองรถมา
ปล่อยยากวะ
มึงจับปล่อยเลยมาลูกจับเออ
เออตัว
แต่
หนัง
เออตัวใหญ่นี่นี่
ตัวใหญ่ตัวนี้
ปล่อยก่อนปล่อยปล่อยตัวน้อยก่อนเอาตัวใหญ่ก่อน
มันอยู่ในใดอัน ก็ก็
หมุน
มันแซ่บเลยแม่นบ่ ยังก็ปลาร้า
เขาจับได้แต่มันปักเขาปล่อยเลยครับเอา
ปลาเค็งไงพุ่น
ปลาเข็งแม่ไข่คนใส่น้ำผู้องเนาะ
เอา
ไข่ผู้
โอ้ตัวหมุนออกแฮปอปิ่นเฮเอาเลยแต่ใหญ่เลยว่าปิ่นเฮเอาเลยว่ะ
ปลาคอมาจัก
บ่ ไอ้โอ้ปีน
ใช่เซียนโซ
จับอยู่
ปล่อยไปนำจัก
แน่
รุดซ้ำบ่
มือสั่น
มือสั่นตัว
ได้จับ
ปลาไปวันเองนี่กู
นี่จับได้เลยนี่
ปลามันเงา
คือเอาขึ้นมาสั่นจับได้
ยังบ่ทันเอาขึ้นสิจับปลาสองมือสองโตอีก
รุดเลยรุดตัวยามันตัวใหม่
มือนะ
เอาเลย
เฮ็ดเฮ็ดมันสิตำปากเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวจะต้องปากขาบผมบ่
แม่งยังกัดอยู่เว้ย
ยุ่งบ่
ที่จับแบบแบบว่านี่
พอแล้วเอาไปส่งเถอะ เอาไปเข้าถุงก่อนที่เอาฮอดสามตัว
จับไปได้เลย
เฮ้ย
เฮ็ดจังได้เอา
เฮ็ดได้อันนี้
เฮ็ดจังได้เอาบ่
เอาเลยแกะว่าเอาเนี่ย
เกิดเอาเลย
สองตัว
เจ็ดไปดิ เจ็ด
ตัวที่ใช้
ดัง
โดดบ่ได้นะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังได้จับเอาปลาบ่นี่ จักสิเฮ็ดจังได้จับเอา
อืม
โอ้บาดตีนเลยบาด
เนี่ย
มาพี่น้องเดี๋ยวไปถือถุงปลาให้เพิ่นก่อนให้เพิ่นเอาปลาก่อน
ปลาก็ว่าจับปลาเนี่ย
เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเอาปลาขึ้นพุ่นเลย มันเดี๋ยวไปจับถุงปลาถือถุงปลาให้เพิ่นก่อน
เอา
หลายแฮง
เอาถุงใหม่มาด้วยนะ
ถุงใหม่บ่โอเคโอเค มาพี่น้องบาทนี่ เบิดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าปลาเบิดแล้วได้บักหลายนึงพี่น้องเพิ่นที่ลื้อด่างแล้วเพิ่นสิยกด่างแล้ว เพิ่นยกด่างแล้ว
นี่มาแล้ว
อ๋อเอา
ยังอันนี้
เพิ่นยกด่างแล้ว งูปลา ยกด่างแล้ว
บ่ผมมีไม่เนี่ยยกนะยก
เขาเห็นมันลอยอยู่ได้เมื่อกี้นี่ปลานิลตัวหนึ่ง
เอากระสอบไป
จับก็ได้ยกขึ้นโคก ไม่ยกไปได้บ่เนี่ย
โอ้ปลาต่
ยก
เอาปลายกปลายกเอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้ยกขึ้นบ่น่ะตายละยกบ่ขึ้น
โอ้บ่ขึ้นแล้วพี่น้องบ่ขึ้นแล้ว บ่ขึ้นแล้ว
เอาละยกบ่ขึ้น
จนสั่น
สองคนยกบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยเอา
เดี๋ยวสิยกขึ้นในทางบกให้เบิ่งเอง
มาเดี๋ยวขึ้นไปแล้วเพิ่นเก็บด่างก่อนพี่น้องโอเค
ำเอาไปแก่ล้างเนี่ยแก่ทั้งหมดนะ
โอ้ยบ่ขึ้นแล้ว
นะ
มายกไฟนะ ยกบ่ขึ้นแล้วเนี่ยโอ้ยก็บอกว่า ยกบ่ขึ้นแล้ว
เฮ็ดจังไดบัดนี้เจ้าเจ้าขึ้นจังไดบัดนี้
พรีเซนเตอร์มาหับได้ยังวะ
ประธาน มาปลาเนี่ย
ไปขึ้นไป เอาขึ้นไปเอาดัง
กระสังน้อยยังยกบ่ขึ้นแล้วกระสังใหญ่สิยกจะได้จังไดนี่นี่ กันห้าสิบโลยังสู้ได้อยู่นี่
นะห้อยมัดไว้
เอาต่อเอาขึ้น
เอาขึ้นโคได้ป่ะ
ยกเบิ่งด้วยตัวน้อย
เดี๋ยวสิโยยกโซ่ดิมานี่ก่อนพี่ มายกคนละทางเลยไหม
เอายกถุงเดียวก่อน
ถุงเดียวก่อน
ยกเอานี่ถุงน้อย
อ่า
ถุงน้อยพี่น้อง ตึงเลยแหละ
เซียนสู เซียนนี่นี่แต่เซียนมาเอามาได้ขนาด
เออ
สูง
บ่เลยยกคนเดียวนี่
เอาไปห้ามขึ้นไปเอาขาดออก
ยกปลาแล้วบ่ขึ้นเมียเมียก็ตัวใหญ่กว่าหันยังไม่ยกขึ้น
ถุงมันจะขาดวะเนี่ย
ตาสวดไปเลยปลา
ตาสวนหมดแล้ว
ไปขึ้นขึ้น
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
เอา
เดี๋ยวเอาตัวไปย่างนะ
จะเอามาวัดที่ล่ะ
เอาไปหมดเลย
มัน
ทงเดียวนี่แหละเอา
เฮ็ด
มึง มึงเสียจังได๋บ่ได้
จงก่อนจงก่อน
บ่มันยกเลย
ลงมาขึ้นเอาเอาเรื่องหัวเอาดังขึ้นนี่
โอ้มันแห้งอยู่ว่ะ
ซ้ำนี่ซื่อ
พี่น้องเอ้ยตายตายเอาเป็นโมไว
โอ้ขี้ตมพี่ดาใส่พี่ดาใส่
เดี๋ยว ลงลงขึ้นก่อนลงขึ้นก่อน
โอ้ขึ้นไปไปไป
ขึ้นไปเลย เอาขึ้นโมไวเลย ไปได้ห้ามบ่
เออหามมาแล้วมั้ง
โอ้มันลึก
เออ
อ่าต่างหอม โอเค โอ้พี่น้องเอ้ย ป่าป่าไปเลย ป่าสวดเบิดเลยตัวนึง
ปลาบ่เคยว่าปลาปลาลายปลานี่ปลาขักปลาแหน่ลิ
ลายดี
เออลายขักลายแหน่
เอามองเดียวได้พี่น้องเอ้ย โอ้หมานหมานมือนี่ หมานนี่นี่มีแต่ตัวใหญ่
เอา เอาตะไคร้ขึ้นก็งงมาอยู่ดิเต็มเลย
หมานขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยว สีหาดังไฟย่างปลากินข้าวก่อนสวยแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวพอกันไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องวิถีคนพลัดถิ่น กันเด้อพี่น้องเด้อ